พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่ ยี่สิบหก คัมภีร์คุตกะนิกายเปตวัตถุว่าด้วยเปรตเดินบนน้ำ ดำเนินความตามอรรถกถาแห่งเปตวัตถุคัมภีร์ปรมัตถทีปนีนั้นว่าเมื่อพระพุทธองค์ทรงสำราญอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ได้ทรงปรารภบุตรนายพรานคนหนึ่งให้เป็นต้นเหตุจึงตรัสเทศนาเรื่องเปรตนี้ไว้กล่าวคือที่บ้านจุลตะ ทิลคามฟากบ้านวาสภะซึ่งอยู่ปากแม่น้ำคงคานั้น มีนายพรานอยู่คนหนึ่งนะเขาไปเที่ยวฆ่าเนื้อในป่ามาขายเลี้ยงบุตรภรรยา อยู่มาวันหนึ่งพวกเด็กชาวบ้านได้เห็นนายพรานนั้นที่ประตูบ้านก็จึงวิ่งตามขอเนื้อไป นายพรานนั้นก็ให้เนื้อแก่เด็กเหล่านั้นคนละเล็กคนละน้อยอยู่มาวันหนึ่งนายพรานนั้น ไม่ได้เนื้อก็จึงเก็บเอาดอกราชพฤกษ์นะแล้วก็มีการ ตกแต่งทัดหูมาทั้งถือมาเป็นอันมาก พวกเด็กชาวบ้านซึ่งเล่นอยู่ที่ประตูบ้านก็ได้พากันไปร้องขอเนื้ออีกเขา ได้ให้ดอกราชพฤกษ์แก่เด็กเหล่านั้นคนละดอกต่อมาภายหลังเวลาเขาตายแล้วเขาก็ได้ไปเกิดเป็นเปรตเปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวอดอยากอาหาร ได้ทัดดอกราชพฤกษ์ที่หูและได้คลุมศีรษะด้วยดอกราชพฤกษ์เดินไปบนหลังน้ำที่แม่น้ำคงคาด้วยคิดว่าจะได้กินอาหารในสำนักพวกญาติที่บ้าน จูลิตะทิลคาม ในคราวนั้นมหามาตย์ของพระเจ้าพิมพิสารชื่อว่าโกริยะอำมาตย์ได้ไปปราบปรามจลาจลที่พรมแดน แล้วกลับมาก็ได้ส่งกองทัพช้างกองทัพม้าเป็นต้นให้กลับไปทางบก ส่วนตนเองก็ได้ลงเรือล่องมาตามกระแสแม่น้ำคงคา ได้เห็นเปรตตนหนึ่งนะเดินมาจึงถามว่าเจ้าผู้เปลือยกายซึ่งเหมือนเทวดาครึ่งตัวเหมือนเปรตครึ่งตัว ประดับประดาด้วยดอกไม้เดินอยู่ที่แม่น้ำคงคานี้เจ้าจะไปไหน ที่อยู่ของเจ้าอยู่ที่ไหนเปรตนั้นตอบว่าข้าพเจ้าจักไปที่บ้านจูลิตะทิลคามซึ่งมีอยู่ในระหว่าง แห่งบ้านวาสภะและเมืองพาราณสี มหามาตย์ผู้มีชื่อว่าโกริยะได้เห็นเปรตนั้นแล้วก็ได้ให้ข้าวสัตตุและผ้าเหลืองคู่หนึ่งแก่นายช่างกระบกในเวลาที่เรือหยุด แล้วก็ได้แผ่ส่วนบุญให้แก่เปรตนั้นลำดับนั้นเปรตนั้นก็ได้นุ่งผ้าดีมีดอกไม้เป็นเครื่องประดับ ด้วยอำนาจบุญที่มหามาตย์นั้นแผ่ให้เพราะฉะนั้นบุคคลจึงควรให้ทานเพื่ออนุเคราะห์แก่เปรตทั้งหลาย ลำดับนั้นมหามาตย์ผู้ชื่อว่าโกริยะนั้นครั้นให้ทานแล้วก็แผ่ส่วนบุญให้แก่เปรตนั้นแล้ว ก็ล่องเรือมาตามกระแสน้ำเช้าขึ้นก็ถึงกรุงพาราณสี พระพุทธองค์ก็มีพระพุทธประสงค์จะทรงอนุเคราะห์พวกนั้นจึงได้เสด็จมาโดยทางอากาศมายืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาโกริยะมหามาตย์ลงจากเรือแล้วก็ร่าเริงยินดีได้นิมนต์พระพุทธองค์ว่าเช้าวันนี้ขอได้ทรงรับอาหารบิณฑบาตของข้าพระองค์ในที่นี้เถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ทรงรับด้วยพระอาการนิ่งอยู่โกริยะมหามาตย์ทราบว่าพระพุทธองค์ทรงรับแล้ว ก็ให้จัดประรำใหญ่ขึ้นในที่อันน่ารื่นรมยินดีให้ประดับ ด้วยเครื่องประดับต่างๆให้แต่งตั้งประทับไว้กลางประรำ แล้วก็นิมนต์พระพุทธองค์ประทับนั่ง มหามาตย์ได้บูชาพระพุทธองค์แล้วก็ทูลเล่าเรื่องที่ตนโต้ตอบกับเปรตนั้นถวาย พระพุทธองค์ก็ทรงรำพึงว่าจงให้ภิกษุสงฆ์มาที่นี้พอทรงรำพึงดังนี้พระภิกษุสงฆ์ก็มาห้อมล้อมพระพุทธองค์เหมือนดังฝูงหงส์ทองมาห้อมล้อมพญาหงส์ทองฉะนั้น มหามาตย์ได้เห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใสได้เลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ด้วยอาหารอันประณีต เวลาพระพุทธองค์ทรงเสวยแล้วก็ทรงอธิษฐานว่าจงให้คนทั้งหลายซึ่งอยู่ใกล้เมืองพาราณสีมาประชุมกันในที่นี้ คนทั้งปวงก็ได้ประชุมพร้อมกันด้วยพระพุทธานุภาพพระพุทธองค์ก็ได้ทรงแสดงเปรตทั้งหลายให้ปรากฏ แก่คนทั้งหลายเปรตบางจำพวกก็นุ่งผ้าคีริ้วที่ขาดเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ บางจำพวกก็บังกายของตนด้วยผมบางจำพวกก็เปลือยกาย บางจำพวกก็มีความหิวโหยวิ่งไปทางโน้นทางนี้ พวกที่วิ่งไปไกลเมื่อไม่ได้อาหารก็วิ่งกลับมา เวลาวิ่งกลับมาก็เป็นลมล้มลงกับพื้นดินด้วยความหิวกระหาย บางจำพวกก็วิ่งไปไหนไม่ได้ได้แต่ล้มอยู่กับพื้นดินรู้สึกร้อนท้องเหมือนกับไฟไหม้ ปรับทุกข์ต่อกันว่าเมื่อก่อนพวกเราได้ทำแต่บาปกรรมไว้ถึงเป็นพ่อบ้านแม่เรือนเมื่อของที่ควรให้ทานมีอยู่ก็ไม่ได้ให้ทาน ไม่ได้ทำที่พึ่งไว้แก่ตนข้าวน้ำของพวกเราก็มีอยู่มาก มีถึงกับ มีถึงกับต้องเททิ้ง เมื่อบรรพชิตผู้สำรวมมีอยู่พวกเราก็ไม่ได้ให้ทานสิ่งใดพวกเราไม่อยากทำบุญกุศลขี้เกียจต่อการทำบุญกุศลอยากมีแต่ความสุขสบายทรัพย์สมบัติของเราก็มีอยู่มากแต่พวกเราไม่ได้ให้ทาน ได้แต่ด่าว่าบรรพชิตทั้งหลายผู้รับทานผู้เที่ยวบิณฑบาต เรือนเหล่านั้นก็เป็นเรือนของพวกเราทาสีพวกนั้นก็เป็นทาสีของพวกเรา เครื่องประดับประดาเหล่านั้นก็เป็นเครื่องประดับประดาของพวกเราแต่บัดนี้ผู้อื่นได้เป็นเจ้าของเสียแล้วพวกเราได้แต่ความรับทุกข์อยู่เท่านั้นดังนี้เมื่อคนทั้งหลายได้ฟังคำของเปรตทั้งหลายดังนี้แล้วพระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงธรรมให้ฟังว่า ตระกูลที่ต่ำช้าคือตระกูลที่ ตระกูลที่ทำเสื่อลำแพนตระกูลทำหนังขายตระกูลนายพรานตระกูลคนจันทานตระกูลช่างตัดผมเหล่าใดมีอยู่ผู้ตระหนี่ทั้งหลายย่อมได้เกิดในตระกูลเหล่านั้นส่วนพวกไม่ตระหนี่ที่ยินดีทำบุญให้ทานย่อมได้ไปเกิดในสวรรค์รื่นรมอยู่ในสวรรค์เวลาจุติจากสวรรค์ก็ลงมาเกิดในตระกูลสูงคือตระกูลกษัตริย์ที่มีปราสาทราชมณเฑียรมีบัลลังก์อันปูด้วยอ่อนนุ่ม ก็คือมี บัลลังก์อันปูด้วยอ่อนนุ่ม แล้วก็มีผู้พัดโบกด้วยหางนกยูงมีพวกพี่เลี้ยงปฏิบัติดูแลอยู่เป็นนิจ มีความสุขกายสบายใจทั้งเช้าเย็นความสุขเหล่านี้ไม่มีแก่ผู้ไม่ได้ทำบุญความสุขเหล่านี้มีแก่ผู้ได้ทำบุญไว้เท่านั้นส่วนอุทยานอัน ไม่มีความเศร้าโศกเป็นที่ร่าเริงบันเทิงของเทพเจ้าทั้งหลายย่อมมีแก่ผู้ได้ทำบุญไว้สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ย่อมไม่มีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ส่วนผู้ทำบุญไว้ย่อมได้ความสุขทั้งชาตินี้และก็ชาติหน้าผู้ที่ปรารถนาความสุขทั้งปวงในสวรรค์ควรทำบุญกุศลให้มากผู้ใดทำบุญกุศลไว้มากแล้วย่อมไปเสวยสุขอยู่ในสวรรค์ดังนี้เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงอย่างนี้จบลงแล้วก็ทรงแสดงธรรมแก่มหาชนที่ประชุมกันในที่นั้นมีโกริยะมหามาตย์เป็นประธานโดยพิสดาร ตามสมควรแก่อัธยาศัยของมหาชนในเวลาจบเทศนาลงก็ได้มีผู้บรรลุมรรคผลถึง แปดหมื่นสี่พัน คนเป็นอันว่าจบเรื่องเปรตเดินบนหลังน้ำเพียงเท่านี้ ก็เลยในเรื่องเปรตเดินบนหลังน้ำนี้เนาะก็มีเรื่องเปรตอื่นแทรกอยู่หลายเปรตที่พระพุทธเจ้าทรงบันดาลให้เห็นดังที่ได้แสดงมา ขอสาธุชนทั้งหลายจงจำไว้เถิดว่าความตระหนี่ไม่ยินดีในการจำแนกแจกทานนั้นย่อมให้โทษทุกภัยแก่ตนตลอดกาลนาน เหมือนดังเปรตเหล่านั้น นะจงเข้าใจว่าการทำบุญนั้นไม่ใช่มีแต่การให้ทานอย่างเดียวมีทั้งการรักษาศีลฟังธรรมเทศนาเป็นต้น ผู้ที่มุ่งผลคือหาความสุขให้แก่ตนทั้งในชาตินี้และชาติหน้าก็จงทำบุญมีการให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเทศนาเป็นต้นไว้ให้มาก จึงจะได้รับความสุขในภายภาคหน้าสมดังปรารถนาอย่าถือว่าเรายากจนเข็ญใจจะทำบุญได้อย่างไรเพราะถ้าถืออย่างนี้เป็นการถือผิดเพราะว่าถึงจนเราก็ยังมีกินอยู่นุ่งห่มเมื่อเรายังมีกินอยู่นุ่งห่มเราก็ทำบุญได้เมื่อเรากินเองได้เราก็ต้องให้ทานได้เมื่อเรานุ่งห่มเองได้เราก็ต้องให้ทานให้ทานได้ส่วนการรักษาศีลนั้นยิ่งเป็นของที่ควรมีอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นของที่ไม่ต้องซื้อหา เป็นของที่ไม่ต้องใช้ทรัพย์ทั้งเป็นของดีด้วยเพราะฉะนั้นบุคคลจึงควรให้ทานด้วยรักษาศีลด้วยส่วนการฟังธรรมนั้นเป็นการยากหน่อยเพราะไม่ค่อยมีเวลาโดยเหตุว่าคนยากจนย่อม มีความขวนขวายหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ถึงอย่างนั้นก็ดีก็ควรพยายามไปฟังธรรมกับเขาให้จงได้ ในเวลาใดเวลาหนึ่งจึงจะเป็นการดีเพราะว่าการฟังธรรมย่อมได้รับอานิสงส์ในปัจจุบันห้าประการ ยังอานิสงส์ในอนาคตอีกอานิสงส์ฟังธรรมในปัจจุบันห้าประการนั้นคือผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟังหนึ่งสิ่งใดที่เคยฟังแล้วแต่ไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดหนึ่งบรรเทาความสงสัยเสียได้หนึ่งทำความเห็นให้ถูกต้องได้หนึ่ง จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสได้หนึ่งรวมเป็นห้าประการด้วยกันดังนี้ อานิสงส์ห้าประการนี้ย่อมมีแก่ผู้ฟังธรรมอีกอย่างหนึ่งการฟังธรรม ย่อมได้ความรู้ความเข้าใจในบาปบุญคุณโทษเป็นอันมาก ทั้งได้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆอีกมากมายหนักหนาผู้ที่ไม่ได้ฟังธรรมย่อมไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ไม่รู้จักนรกสวรรค์นิพพานไม่รู้จักผิดถูกหนักเบาเพียงแต่หน้าที่ของตนซึ่งเป็นบุตรธิดาของเขาเป็นมารดาบิดาของเขาเป็นบ่าวของเขาเป็นนายของเขาเป็นศิษย์ของเขาเป็นอาจารย์ของเขาและเป็นฆราวาสก็ไม่รู้ได้เมื่อไม่รู้ในหน้าที่ของตนได้ก็กระทำหน้าที่ของตนไม่ถูกเมื่อตนบุตรธิดา เมื่อตนเป็นบุตรธิดาของเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ของบุตรธิดาเมื่อตนเป็นบิดามารดาของเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ของผู้เป็นบิดามารดาเมื่อตนเป็นภรรยาของเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ภรรยาเมื่อตนเป็นสามีของเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ของความเป็นสามีดังนี้เป็นต้น เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนขององค์พระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วย่อมรู้ได้ดีในหน้าที่ของตนคนโดยมากย่อมไม่รู้หน้าที่ของตนกระทำไปผิดผิดถูกถูกเพราะฉะนั้นคนโดยมากจึงต้องไปตกนรกเกิดเป็นเปรตเป็นอันมากดังที่แสดงมาขอตั้งปัญหาถามท่านผู้ฟังว่าท่านผู้เป็นบิดามารดาของท่านจะทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ บิดามารดาท่านเป็นบุตรธิดาของเขาท่านจะทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ของบุตรธิดา ท่านเป็นภรรยาของเขาทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ของความเป็นภรรยา ท่านเป็นสามีของเขาทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ของความเป็นสามีเพราะท่านแทบทุกคนซึ่งอยู่ในที่นี้ล้วนแต่เป็นมารดาบิดาบุตรธิดาภรรยาสามีของเขามาแล้วทั้งนั้นให้ท่านนึกถึงคำถามเหล่านี้ด้วยใจของท่านเมื่อท่านนึกตอบไม่ได้ท่านต้องรู้เถิดว่าเป็นเพราะท่านไม่ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาที่เป็นคำสั่งสอนอันดีของพระพุทธเจ้า ข้อสำคัญอย่างยิ่งคือหน้าที่ของภรรยาสามีเพราะว่า ภรรยาสามีจะต้องกระทำให้ถูกต้องตามหน้าที่ของตนอยู่เสมอจึงจะมีความสุขความเจริญในไม่ช้าตนก็จะได้เป็นบิดามารดาของเขาเมื่อตนได้เป็นมารดาบิดาของเขาแล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องตามหน้าที่ของบิดามารดาผู้ที่ครองเรือนแล้วย่อมมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับบุตรธิดาบ่าวไพร่เจ้านายสมณพราหมณ์ญาติมิตรสหายถ้าไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่รู้ว่าตนจะทำอย่างไรเท่าที่เป็นอยู่ในบ้านเมืองของเราทุกวันนี้คนโดยมากที่มีสามีภรรยากันเป็นมารดาบิดากันย่อมเป็นไปส่งส่งไปคล้ายๆกับคนป่าทั้งนั้นเป็นไปอย่างคนตาบอดเดินทางไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะถูกต้องตามหน้าที่ข้อนี้เป็นเพราะในบ้านเมืองของเราไม่นิยมการฟังธรรมกันมาแต่เล็กน้อย นะแต่เล็กแต่น้อยแต่เมื่อแก่เฒ่าชวนเข้าโลงจึงเข้าวัดฟังธรรมกัน ผู้แก่เฒ่าแล้วจึงฟังไปก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ปฏิบัติโดยเหตุว่าเลยเวลาเสียแล้วได้แต่เพียงเวลานึกถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นเพราะฉะนั้น เพื่อให้ท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในที่นี้ได้จดจำไว้สำหรับตัวแล้วก็นำไปสั่งสอนบุตรธิดาสืบต่อไปจึงจะได้ยกหน้าที่ของบุตรธิดามารดาบิดาสามีภรรยา มาแสดงไว้โดยย่นย่อ เฉพาะข้อใหญ่ใจความให้ท่านทั้งหลายฟังต่อไปคือหน้าที่บุตรธิดาจะต้องกระทำต่อ มารดาบิดานั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่ามีอยู่ห้าประการคือประการที่หนึ่งมารดาบิดาเลี้ยงเรามาแล้วเราต้องเลี้ยงท่านตอบประการที่สองต้องช่วยทำการงานของบิดามารดาถึงเราจะออกจากความปกครองของมารดาบิดาไป เป็นไปมีสามีภรรยาแล้วก็ตาม สิ่งใดที่เราผู้เป็นบุตรธิดาควรจะช่วยมารดาบิดาเราก็ต้องทำสิ่งนั้นประการที่สามเราต้องรักษาวงตระกูลของเราไว้ให้ดีรักษาชื่อเสียงวงตระกูลของเราไว้ให้ดีอย่าทำตัวให้เหลวไหล เพราะถ้าทำตัวให้เหลวไหลนะก็เป็นอันทำลายวงตระกูลทำให้เสียชื่อวงตระกูลการทำตัวให้เหลวไหลนั้นได้แก่การเป็นนักเลงต่างๆคือนักเลงหญิงนักเลงชายนักเลงการพนันนักเลงหัวไม้นักเลงปิ้นปล้นนักเลงฉ้อโกงเราต้องทำตัวให้เป็นคนดีอยู่เสมอถึงจะยากจนเข็นใจก็ให้เป็นคนประพฤติดีจึงจะได้ชื่อว่าดำรงวงตระกูลของเราไว้ได้ อย่าทำให้ขายหน้ามารดาบิดาปู่ย่าตายายเป็นอันขาดเราจะทำสิ่งใดต้องนึกถึง นะความกลัวความเสียหายไว้ก่อนจึงจะเป็นการดีอย่าเห็นแก่รักอย่าเห็นแก่เกลียดอย่าเห็นแก่โกรธอย่าเห็นแก่ทางได้ทางดีต้องเห็นแก่ชื่อเสียงเป็นสำคัญอย่างยิ่ง ประการที่สี่ต้องประพฤติตนให้เป็นคนสมควรได้รับทรัพย์มรดกของมารดาบิดาตามที่มีอยู่ประการที่ห้าเมื่อมารดาบิดาล่วงลับไปแล้วต้องทำบุญกุศลให้ผู้ที่เป็นมารดาบิดา ต้องทำต่อบุตรธิดาให้ถูกต้องตามหน้าที่ห้าสถาน คือห้ามไม่ให้ทำชั่วหนึ่งแนะนำสั่งสอนให้ทำแต่ความดีหนึ่งให้ศึกษาศิลปวิทยาหนึ่งหาภรรยาที่สมควรให้และก็เลือกดูผู้ที่สมควรเป็นสามีให้หนึ่ง มอบทรัพย์ให้ในเวลาที่ควรมอบหนึ่งผู้ที่เป็นสามีเขาก็ต้องทำให้ถูกต้องตามหน้าที่ของสามีให้ครบทั้งห้าสถาน คือหญิงใดเป็นภรรยาก็ยกย่องหญิงนั้นว่าเป็นภรรยาให้เป็นภรรยาออกหน้าออกตาไม่ให้เป็นภรรยาลับๆไม่ดูหมิ่นภรรยาคือไม่ด่าไม่มีการด่าว่าฆ่าตีภรรยาเหมือนกับนายด่าว่าฆ่าตีบ่าวหนึ่ง ไม่ประพฤติ ล่วงใจภรรยาคือไม่เที่ยวคบหาสตรีอื่นหนึ่งมอบความเป็นใหญ่ในเรือนครัวให้ภรรยาหนึ่ง ให้เครื่องแต่งตัวแก่ภรรยาตามกำลังทรัพย์ของตนเพราะเหตุไรจึงมอบความเป็นใหญ่ ในเรือนครัวให้แก่ภรรยาเพราะว่าสตรีโดยมาก เมื่อไม่ได้เป็นใหญ่ในการจัดแจงดูแลข้าวปลาอาหารแล้วย่อมไม่เป็นที่สบายใจเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมอบความเป็นใหญ่ในครัวให้แก่ภรรยา แต่ว่าต้องมอบความเป็นใหญ่ในการบ้านทั้งสิ้นให้แก่ภรรยาด้วย จึงจะเป็นอันเพียงพอผู้เป็นภรรยาก็ต้องทำให้ถูกต้องตามหน้าที่ของภรรยาให้ครบทั้งห้าสถานเหมือนกัน คือการทำงานให้ดีหนึ่งทำดีกับผู้เกี่ยวข้องแก่ตนและสามี ตามสมควรแก่ผู้เป็นมารดาบิดาญาติมิตรสหายหนึ่งไม่คิดนอกใจสามีหนึ่งรักษาทรัพย์ที่สามีหามาไว้หนึ่ง ไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวงหนึ่งดังนี้เมื่อบุตรธิดามารดาสามีภรรยาประพฤติต่อกันให้ถูกต้องตามหน้าที่ของตน ซึ่งได้แสดงมาแล้วนี้ก็จะมีแต่ความสวัสดีเสมอไปทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สิ้นเนื้อความในเทศนากันนี้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ